คำที่หนึ่ง ตะหลิว คำที่สอง วิทยาศาสตร์ คำที่สาม หวุดหวิด คำที่สี่ หลักแหลม คำที่ห้า เอื้อเฟื้อ คำที่หก สวรรค์ คำที่เจ็ด เฉิดฉาย คำที่แปด สหาย คำที่เก้า สรรสร้าง คำที่สิบ หลงกล